มะปราง อลิสา โชว์พลังเสียงร้องเพลง แต่แคปชั่นเรียกทัวร์สุดๆ แคปชั่นแบบนี้เรียกทัวร์มาก ยังคงถูกจับตามองรักครั้งใหม่ที่ถูกลืออย่างมากสำหรับปางอลิสา และเมื่อเจ้าตัวเคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว ก็ได้รับความสนใจอย่างมากมายมาตลอด อย่างล่าสุดโพสต์คลิปได้มีโอกาสร้องเพลง แต่แคปชั่นดันเป็นจุดสนใจอย่างมาก เมื่อระบุว่าเพลงนี้เข้ากับช่วงนี้พอดีเลยเนาะ น้ำลาย คนโง่ cover by แฮชแท็ก มะปรางจับไมค์ต้องขอขอบคุณ Heineken Silver สำหรับความร่วมมือพิเศษครั้งนี้ที่ให้โอกาส แฮชแท็ก มะปรางจับไมค์ได้มาร้องเพลงกับทอยและไพราบเป็นครั้งแรกเลยที่มีศิลปินมาตั้งสองคน เพลงนี้ไพราบเป็นคนเลือกและพวกเราก็ชอบมันมากๆ เป็นอีกวันที่ดีได้เติมพลังบวกและพวกเราสนุกมาก ขอบคุณทีมงานทุกๆคนมากนะคะ งานนี้ชาวเน็ตก็มีความคิดเห็นกันว่าคอชอเรียกทัวร์มาก แคปชั่นไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญเลยค่ะ บางก็บอกว่า อ ควรร้องเพลงนี้ให้ปอนะ